ชายที่ขี่ม้าหลังตอนจบของไอ TheMonkey นะผมคือใครนะผมแต่ที่ผมคาดการณ์ดูนะผมผมคิดว่ามันน่าจะแบบเปรียบเปรยประมาณว่าแบบว่าคนที่ขี่หลังม้าคือยมทูตเว้ยคือความตาย ซึ่งไอความตายเนี่ยมันติดอยู่กับไอตัวลิงตุ๊กตาของเล่นลิงผมคิดว่าความตายมันสามารถ teleport ไปเรื่อยๆเว้ยเหมือนกับแบบเหมือนตัวลิงภายในเรื่องอะแล้วมันเหมือนจะเลือกเหยื่อเว้ยเลือกเหยื่อที่ประมาณว่าแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ก็คือพ่อทิ้งลูกบิลเองก็ไม่ได้แบบมั่นใจว่าตัวเองจะแบบเลี้ยงลูกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบกลัวว่าแบบลูกจะตายซึ่งพอตอนจบใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างบิลกับลูกอ่ะดีขึ้นตุ๊กตาลิงที่มันต้องคำสาปนะผมก็เลยแบบว่าต้องหาเหยื่อรายใหม่เว้ยแล้วตอนจบนะผมมันจะได้เห็นว่าลิงอ่ะหายไปจากหลังเบาะเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นเว้ยและอีกอันหนึ่งนะผมผมมันอาจจะสื่อถึงว่าบิลยอมรับความตายเว้ยว่าแบบว่าความตายมันคือแบบทุกคนยังไงก็ต้องเกิดเว้ยซึ่งพอไปบวกทฤษฎีที่ผมพูดว่าพอแบบความสัมพันธ์ของบิลกับลูกอ่ะมันดีขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยต้องหาเป้าหมายใหม่และนั่นแหละผมผมคิดว่ามันคือความหมายของไอตัวผู้ชายที่ขี่ม้าตอนจบของเรื่องนะครับผม The Monkey นะผมก็เป็นหนังเรื่องนึงที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังตลกร้ายเว้ยผมคิดว่าผมพูดอะไรไปมันคงแบบว่าไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ก็ต้องไปดูกันนะผมกับ The Monkey ถ่ายแล้ววันนี้โรงภาพยนตร์นะผมใครที่ดูแล้วก็มาคุยกันได้นะผมและคิดว่ายังไงครับผมชายที่อยู่บนหลังม้าคือใครทุกคนคิดว่าไง